สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้เด็กๆก็ได้มาพบกับคุณครูน้อยและคุณครูโจ้อีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆยังเรียนรู้หน่วยชุมชนแสนสุขอยู่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอาชีพในชุมชนของเรานะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆ แต่คุณครูก็มีเพลง อาชีพต่างๆของอาชีพต่างๆนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วมาฟังเพลงพร้อมกับคุณครูน้อยเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
เด็กๆได้ฟังเพลงแล้วนะคะ ในเนื้อเพลงอาชีพต่างๆ มีอาชีพอะไรบ้างนะ พอจำได้ไหมคะ เช่นอาชีพ คุณหมอ ตำรวจ ทหาร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คราวนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ อาชีพในชุมชนของเรา เด็กๆ เรามาเรียนรู้อาชีพ และเครื่องมือของแต่ละอาชีพพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตจากภาพนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเรียนรู้อาชีพเด็กๆมาทราบความหมายของอาชีพก่อนนะคะ อาชีพเป็นหน้าที่ของบุคคลในสังคม การที่บุคคลประกอบอาชีพจะได้มาซึ่งค่าตอบแทนหรือรายได้เพื่อใช้จ่ายในการดำรงชีวิต อาชีพในชุมชนของเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ ครูทำหน้าที่สอนหนังสือที่โรงเรียน คุณหมอทำหน้าที่รักษาคนไข้ที่โรงพยาบาล พยาบาลทำหน้าที่ผู้ช่วยคุณหมอดูแลคนไข้ที่โรงพยาบาล ทหารทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบให้ประเทศประจำการที่ค่ายทหาร ตำรวจทำหน้าที่ดูแลทุกสุขคนในชุมชน รับแจ้งความร้องเรียนเรื่องต่างๆ สถานที่ทำงานสถานีตำรวจ พ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าในตลาด พ่อครัวแม่ครัวทำอาหาร สถานที่ทำงาน ร้านอาหาร อีกอาชีพหนึ่งนะคะ พนักงานดับเพลิง เมื่อเกิดอัคคีภัย พนักงานดับเพลิง จะมาดับเพลิงให้เรากันค่ะ ที่ทำงานสถานีดับเพลิง และยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายนะคะเด็กๆ
บูรณาการด้านวิชาการวันนี้นะคะ ภาษาไทย คุณครูน้อยจะสอนคำว่า สถานีตำรวจเด็กๆออกเสียงตามครูน้อยค่ะ สถานีตำรวจ เด็กๆคะ ที่สถานีตำรวจจะมีอาชีพหนึ่งเกิดขึ้นที่นั่นคืออาชีพอะไรคะ ตำรวจเด็กๆมาออกเสียงอ่านกับครูน้อยค่ะ ตำรวจเก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ มาช่วยคุณครูน้อยเลือกพยัญชนะให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดหน่อยนะคะ คำว่าสถานีตำรวจมีภาพถุง เต่า เรือ มาแทนพยัญชนะให้คุณน้อยหน่อยค่ะ ว่าคำนี้จะอ่านว่าอะไร ถุงก็คือถอถุง ภาพเต่าก็คือตอเต่า ภาพเรือคือรอเรือเด็กๆมาอ่านคำนี้กับครูน้อยค่ะ สถานีตำรวจอีกครั้งค่ะ สถานีตำรวจเก่งมากค่ะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ คุณครูน้อยจะให้คำศัพท์คำว่า police station เด็กๆออกเสียงกับคุณครูน้อยอีกครั้งค่ะ police station เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตภาพนี้นะคะ สถานีตำรวจ อักษรตัวใด ที่สัมพันธ์กับภาพคะเด็กๆ P K D M ตัวอะไรคะ T นั่นเองเด็กๆออกเสียงตามคุณครูน้อยอีกครั้งค่ะ Police Station คณิตศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูน้อยจะให้เด็กๆฝึกเชาวปัญญา การสังเกตนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ มาจับคู่เงากับภาพที่คุณครูน้อยกำหนดนะคะ ภาพที่หนึ่ง กอไก่หรือขอไข่คะ ขอไข่นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อ2ภาพไหนคะกอไก่หรือขอไข่ ขอไก่นั่นเอง ภาพที่3ล่ะคะเด็กๆ ขอไข่นั่นเองเก่งมากค่ะ เด็กๆคะเด็กๆจะต้องรู้จักการสังเกตนะคะ กิจกรรมที่ทำวันนี้นะคะเด็กๆเตรียมหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่ แวดล้อมเด็กนะคะ หนังสืออ่าน New Active ABC แบบฝึกหัด The Best แล้วก็ดินสอ ยางลบ สีพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะเด็กๆมาเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล และสถานที่แวดล้อมเด็กพร้อมกับคุณครูน้อยเลยค่ะ เด็กๆนะคะมาดูหน้า 22 นะคะ อาชีพในชุมชนคำสั่งสนทนาจากภาพ และโยงเส้นจับคู่ภาพอาชีพกับเครื่องมือแต่ละอาชีพให้สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆมาดูฝั่งซ้ายมือของเด็กๆนะคะ คุณหมอ ด็อกเตอร์ ตำรวจ police นักดับเพลิง fireman คนทำอาหาร เชฟ แล้วเรามาดูฝั่งขวามือเครื่องมือนะคะกุญแจมือ หูฟังคุณหมอ กระทะและตะหลิว ถังดับเพลิงเรามาเริ่มเลยนะคะคุณหมอ เรามาเริ่มเลยนะคะคุณหมอ ตำรวจ นักดับเพลิง เชฟ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูหน้าถัดไปเลยนะคะหน้าที่ 23 ชุมชนที่รักคำสั่ง สนทนาเกี่ยวกับชุมชนวาดภาพสถานที่ในชุมชนที่อยู่ใกล้บ้านกับบ้านของตนเองเด็กๆคะเราได้เรียนแล้วนะคะสถานที่ต่างๆในชุมชนของเรามีอะไรบ้างเช่น ตลาด โรงพยาบาล สถานีตำรวจ วัดเด็กๆก็วาดภาพไปนะคะเด็กๆก็วาดภาพสถานที่อยู่ใกล้ๆบ้านของเด็กๆนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆและเด็กๆนะคะ ถ่ายรูปส่งผลงานมาให้คุณครูน้อยและคุณครูโจ้เพื่อนๆดูในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรากันด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆคะให้เด็กๆนะคะเตรียม หนังสืออ่าน New Active ABC มานะคะวันนี้คุณครูน้อยจะมาสอนเด็กๆอ่านคำศัพท์หน้า 46 ถึง 49 นะคะพร้อมแล้วนะคะเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆคะภาษาหน้า 46 นะคะเด็กๆจะเห็นรูปเด็กผู้ชายนะคะ มาอ่านกับคุณครูน้อยค่ะ A B O Y a boy เด็กผู้ชายหนึ่งคน a boy a boy ต่อไปนะคะเด็กผู้หญิงนะคะ A G I R L a girl เด็กผู้หญิงหนึ่งคน a girl a girl หน้าต่อไปค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ หน้า 48 A W O M A N a woman ผู้หญิงหนึ่งคน a woman a woman ต่อไปค่ะ หน้า 49 นะคะ T H I S this I S is this is แปลว่านี้เป็นเด็กๆมาอ่านกับครูน้อยค่ะ A boy this is a boy นี้เป็นเด็กผู้ชายหนึ่งคน A girl this is a girl นี้เป็นเด็กผู้หญิงหนึ่งคน A man this is a man นี้เป็นผู้ชายหนึ่งคน A woman this is a woman นี้เป็นผู้หญิงหนึ่งคน เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่อยๆฝึกอ่านกันไปนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะทำ the best หน้า 12 นะคะ ตัว L พิมพ์ใหญ่และ L พิมพ์เล็กค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเปิดหน้า 12 นะคะ เด็กๆจะเจอสิงโต ภาษาอังกฤษเรียกว่า lion อาจจะกดตามครูน้อยค่ะ L I O N lion สิงโต และเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเขียนตัว L พิมพ์ใหญ่นะคะ ตามลูกศรนะคะ วิธีการเขียนเด็กๆลากเส้นตรงลงมา แล้วก็ขีดมาทางขวาแนวนอนนะคะ เลข2นะคะ L L เส้นตรงนะคะ L L นิดนะคะ ต่อไปเป็น L พิมพ์เล็กนะคะ จะลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะลากจากข้างบนลงมานะคะ เด็กก็มาระบายที่รูปภาพนะคะ สิงโต เด็กๆมาสะกดคำว่าสิงโตกับครูน้อยค่ะ L I O N Lion สิงโต เด็กๆคะ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ อาชีพในชุมชนของเราและเครื่องมือที่สัมพันธ์กับอาชีพนั้นๆนะคะ ให้เด็กๆทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วก็อ่านคำศัพท์ทำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองถ่ายรูปส่งคลิป มาให้คุณครูน้อย คุณครูโจ้และเพื่อนๆของเราดูผลงานในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้ครูน้อยครูโจ้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย